เอ้ย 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 เอาครับโอ้ย เรียบร้อย โอ้โห ทีเด็ดเลย แฟนอุชัยโยนะครับ เดี๋ยวลองมึงมานี้ครับสิมีผลงานบ่ อาจารย์มาหาไปแล้วครับ ลงไปแล้ว วันนี้น้ำสวยนะครับวันนี้ เดี๋ยวรอชมนะครับ เอาจ่อๆนี่บ่ เดี๋ยวรอลุ้นน้ำเพิ่นครับมื้อนี้ มีเหยื่อหลายอย่าง โอ้โห เฮ้ย บัดตาบัดใหญ่เลยว่ะ <laughs> เห็นว่าขึ้นรอบสองแล้วครับนี่ มีปลาขึ้นนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวเลยครับนี่มื้อนี้มีเหยื่ออย่างแน่ หลายอย่างนะครับใส่ปลาทู มีใส่ปลาทูมาพร้อมครับมื้อนี้ เหยื่อห้ำแมงสาบ ครบสุดแล้วครับ แม่มาฮอดก็ขึ้นต่อหน้าต่อตาอาจารย์เลยครับมื้อนี้ครับอาจารย์มึงได้ยิ้มใส่แล้ว <laughs> แต่ใส่ใหญ่แห้งก็ขึ้นเมื่อกี้นี่ เอาแล้วรอลุ้นมาครับเลย มื้อนี้สิหมานคือมื้อนั้นบ่ครับ คิดว่าเป็นจั่งใดมื้อนี้คือบ่แนมมึงแล้ว
แต่มันงามมันไหลๆไปยังไงวะ
นี่ ตัวงามบ่เมื่อกี้นี่เขาโชว์ให้เบิ่งแล้วเมื่อกี้สุดยอดอยู่ดิ เอ้ย โอเคครับเดี๋ยวลุ้นกัน มาแล้วครับแต้มแรกโอ้โห ใส่ใหญ่มากครับตัวนี้ ป๊าด จอดเลย นี่โชว์นะครับ โอ้ คัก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 ของเพิ่น ก็ได้ซ้ำนี่จักตัวเดียวนี่ก็หลับ กินบ่เบิด 3-4 คน
นี่ละเมียอยากได้ปลาตะโกกนี่ละ
เอาครับ สุดยอดครับ เอาละครับมาเบิ่งอาจารย์ หยอดปลาเนื้ออ่อนนะครับว่ารอบนี้จักนาทีสิได้โตครับเนี่ย
1 นาที
เอา1 นาทีดีอาจารย์ ใส่เบ็ด1 2 3 4เดี๋ยวลุ้นน้ำกันครับเนี่ย ปึ๊บไปแล้ว ไปแล้วเดี๋ยวรอเบิ่งครับลุ้นเบิ่ง ว่าโดนปานใดสิกินนะครับ ลุ้นลุ้น หนึ่ง มีตอดครับ เป็นปลาแดงหรือปลาสังขวาสครับ สังขวาสก็คือเก่า โดนโอ้โหอาจจะเป็นปลาแดงนะครับตัวนี้ ปลาแดงไหมครับลุ้นครับ โดนครับ เดี๋ยวเบิ้งนำกันครับปลาแดงบ่ อาจจะเป็นแดงนะครับกินใหญ่แห้ง
เพราะว่าหรือเปล่า
สังขวาสใหญ่บ่โอ้โหดูใส่ครับนี่ นี่ถ้าใส่นี่ก็โอเคนะครับนี่
เฮ้ยเอาจะ
สุดยอดเลยครับ
เอาไปได้ไปไหน
นี่ยิ้มเปื่อยเลยเดี๋ยวเจ้าวะยกโม่ได้ยกโป้เนี่ย
เจ้าเจ้าเจ้า
ยกโป้ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ยนี่อาจารย์มหาครับเฮ็ดแล้วครับ ปากมืออีกแล้ว
ล้างมือกันแล้ว
นี่นะครับผลงานแป๊บเดียวครับเบิ่งครับ ได้ละกระติกโอ้คุณ ปูใหญ่นะครับตัวนี้ งามแห้งมกเนาะ มกแซ่บครับ เจ้าครับเจ้า เดี๋ยวเบิ่งครับ นี่ครับได้แน่แล้วครับแป๊บเดียวครับ โอเคครับ อ๋อถูกหลากไปเลยวะ อาจารย์มหาทำแล้ว เอ้ยยังขี่ปลาเอาดอกปลาแดงอ่ะ
แดงเอาดอก
อาจารย์เลย เอาดอกปลาแดง เบิ้งครับเบิ้งครับ
ว้าย
จางไงเลยนี่
พ่อแม่มัน
หามเลยไปดิ ถือก็ถือเท่าละสองไปถือเป็นตะยานโพด นี่
โอ้ย
นี่บักใหญ่ๆปาด
คักจริงๆนะ
สุดยอดครับสุดยอดครับอาจารย์
โอ้ยหมกแต่ละคัก เฮ้ย
อย่าเจอ อย่าเจอบัดนี้ ว่านี่วะ อิชโอ้โห แกแม่นตะโกกอยู่นี่ ขั้นโกงแบบนี้ แม่มึง แม่งบักใหญ่คักว่ะ
แค่หน่อยวะ
ติดกัน
แม่นบ่ บ่นะ
เออ ใหญ่บ่
ลืมแม่ง
ตักมาตอง ตักมาตักมา
ตักมันแม่
ตักมาแม่
อยู่ไสล่ะ
เด้ห้อยอยู่นะ รุ่นปลาขาวครับรุ่นปลาขาวอีกครับ ปลาขาวปลาขาวอีหลี
ไปไหนไง
ปลาแดงไง โอ้ที่เด็ดครับเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเอา
เดี๋ยวให้มันลอยก่อน โอ้ย เอ้ย เอ้ย
โอ้ยตักดู
เออสำเร็จอีกแล้วมื้อนี้ นี่
ไปเห็นมันดึงจะโดนแล้ว
สำเร็จอีกแล้ว
บ่ได้ไงแล้ว
เออ ยอดครับสุดยอด สุดยอดของอาจารย์อีกแล้ววันนี้ ปอกอีกแล้ววันนี้ ไอ้ใหญ่คักอีหลี โอ้ใส่โล่ครับปลาแดง เออ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แต่ว่าแล้วมันกินแห้งขนาดเลย ใหญ่กูเก็บวะดิใหญ่กูเก็บเบ็ดวะดิ เออโชว์นะครับ
ปลาน้ำเงินครับ
โชว์นะครับของดีครับปลาน้ำเงินครับโอ้โห ทีเด็ดเลย แจ๋วแจ๋ว ไปแล้วครับ
แม่นจะไปนั่งกลาง
ฮะ
มันจะไป
ปลาน้ำเงินตัวนี้ ทีเด็ดสำเร็จอีกแล้วครับวันนี้ปลาเผาบ่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวปลาหนีแทนครับอ๋อ
เงินแทน
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอเคครับอ๋อครับโอ้ย เรียบร้อยเอาอีกแล้ว แดงใหญ่อีกแล้วครับบ่แดงใหญ่กับข้าวแล้ววะ เอา
เอาตัวไหนนะเบ็ดคันนี้ เบ็ดคันนี้เป็นไง
แดงใหญ่อีกแล้ว แดงใหญ่อีกแล้วแดงใหญ่อีกแล้วแดงใหญ่อีกแล้ว มันโพดมันแต่ผู้เดียวโพดโอ้ยแมนดีครับแต้มที่สองครับ โอ้ยยา แจ๋วแจ๋วของเขาอีหลี
ขอ
บ่ได้เมื่อแท้ละมื้อนี้เอ้าบ่เมื่อแท้บ่เมื่อก็บ่เมื่อวะ เอ้ยยิ้มนะครับนี่ เอ้ย สุดยอดของลำตัวครับวันนี้ สองแต้มเหมือนเดิมครับโอ้โหแต่ตัวนี้เด็ดแท้ครับตัวนี้ปลาเนื้ออ่อนครับปลาน้ำเงินครับ มาแล้วเย็นๆมากินดีครับแถวนี้
น้ำเงิน ปลาขาวไม่เอาปลาน้ำเงินอันนี้สองตัว
เบาๆแล้ววันนี้ คำๆกินดีนะครับเหมือนนั้นคือกันแหละ
อันนี้สวดแม่นลืมแล้ว
คำมาได้การเลย ช่วยครับแต้มสองครับ
อบต
นี่เจอกันบ่ดิ
เจอกันอบต
จะสูบบอกแน่
ของแท้
จะสูบบอกแน่นะ
เอ้ย ธรรมดาบ่ สุดยอดครับแต้มสอง เดี๋ยวนำไปเบิ่งก่อน กันว่ายันบ่เชื่อว่าสองแต้มมาดิ
แต่ว่าเป็นตัวเก่าบ่
เดี๋ยวก็สั่งขึ้นมาแล้วครับสั่งขึ้นมาเลย โชว์หน่อยโชว์ตัวครับโอ้มาตรฐานดีครับมันนี้ ของดีครับของดียางทองอยู่แล้วครับมันนี้ นี่ แน่นอนของเพื่อนครับแดงน้ำเงินสองโตครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แน่นอนเว้ย โธ่ เบิดบ่เนาะกระติก นี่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 